วันนี้เราอยู่กันที่งาน Wedding Fair นะคะ อยู่กันที่งาน Wedding Fair 2024 ที่โรงแรมอันมิลอ นางเอกผู้บ่าวนิกานะคะ น้องทัมมี่ สวยมาก
ฝากด้วยนะคะ
ฝากเลยนะคะ
19 ธันวาค่ะในโรงภาพยนตร์
นี่ พี่สินชัย
พี่สินชัยมาดู พี่สินชัยทำไมปากแดงแดงพี่ชัยมาดู
ใส่แอปหน่อย
เอาวิดีโอ
จริงเหรอ
ไม่เก็บเอา
เก่งได้
อ๋อขอบคุณครับผมบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ปากแดงแดง
น้องเฟียค่ะ
มีชั้นหนึ่งตรงนี้
คุณฟิวค่ะ ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านแล้วนะคะ งานจบแล้ว มา
อยากจะกิน
ไปกัน กลับบ้านแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเลย โรงแรมอันมิลอนะคะ
สวัสดีกุ้มครับทุกคน
บาย บาย แบตหมดแล้ว ใกล้ๆหน่อย แสงสวย น้องเฟีย บ๊ายบาย